สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 11 สิงหาคมปี 2566 นะครับผมก็มีข้อมูลน่าสนใจมาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าใกล้ที่จะถึงเทศกาลวันแม่สำหรับทางด้านของธกส.เนี่ยนะครับผมก็มีนะในเรื่องของแพ็กเกจที่น่าสนใจในเรื่องของเงินฝากแล้วกันนะครับเฮสนั่นลั่นบ้านครับฝาก100 บาทลุ้น10 ล้านนะครับผมนะวันแม่นะครับก็ออกจากฉลากออมทรัพย์ของธกส.นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกันนิดนึงนะครับซึ่งนะครับเมื่อครบกำหนดแล้วยังจะได้รับดอกเบี้ย 0.25% ต่อปีด้วยอันนี้ก็เป็นการแบ่งปันเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับนะครับข้อมูลทางเพจ Facebook นะก็บอกว่าเฮสนั่นลั่นบ้านรับเทศกาลวันแม่ครับฉลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชคฉลากที่ใครๆก็ฝากได้นะเริ่มต้นเพียงหน่วยละ100นะแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลเนี่ย10 ล้านบาทนะครับถึง12 งวดแถมครบกำหนดเนี่ยยังได้รับดอกเบี้ย 0.25% ต่อปีด้วยนะครับงวดนี้นะครับผมก็ลุ้นนะฮะผลรางวัลพร้อมกันเลยนะก็คือวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2566 นะครับสนใจเนาะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน A Mobile Plus ฟรีนะดาวน์โหลดได้นะครับแล้วก็มาติดตั้งเนาะหรือว่าท่านสามารถติดต่อที่ธนาคารธกส.ทุกสาขานะวงเล็บปิดรับฝากเมื่อเต็มวงเงิน 100,000 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบและแจ้งกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนิดนึงเนาะจากเว็บไซต์นะของธนาคารธกส.นะครับในส่วนของฉลากชุดมั่งมีทวีโชคเนี่ยนะครับผมก็ชัดเจนนะฮะฝาก100ลุ้น10ล้านหน่วยละ100อายุรับฝาก1ปีก็คือ12เดือนนะครับวงเงินรับฝากรวมนะครับ100,000 ล้านบาทเรามาดูนะครับในเรื่องของนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันเนาะนะครับที่แบ่งปันเมื่อกี้นี้นะครับสำหรับดอกเบี้ยแล้วก็เงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับก็เมื่อฝากครบกำหนดระยะเวลา1ปีก็จะได้รับเบี้ยหน่วยละ 0.25 บาทนะครับคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.25 ต่อปีผู้ที่ถ่ายถอนนะครับคืนก่อนกำหนดจะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับผู้ที่ฝากไม่ครบ3เดือนครับธนาคารหักค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าฉลาก2บาทต่อหน่วยนะครับการออกรางวัลนะครับก็จะออกรางวัลในวันที่16ของทุกๆเดือนนะครับก็ถ้าเป็นเดือนล่าสุดนี้ก็จะเป็นวันที่อะไรครับ16สิงหาคมก็อย่าลืมสำหรับในเรื่องของการลุ้นแล้วกันเนาะนะฮะฝากสำหรับในเรื่องของวันแม่นะครับสิทธิ์ในการตรวจรางวัลเนี่ยนะครับผมก็จะรับฝากภายใน15ของเดือนจะมีสิทธิ์นะครับตรวจรางวัลในเดือนนั้นเลยนะครับโดยฉลากแต่ละหน่วยมีสิทธิ์ตรวจรางวัล12ครั้งนะครับผมจำนวนรางวัลแล้วก็เงินรางวัลต่อครั้งประกอบไปด้วยอะไรบ้างน่าสนใจนะครับรางวัลที่1นะครับเสี่ยงหมวดเนี่ยนะครับก็มี1รางวัลนะตามที่บอกครับก็คือ10ล้านบาทรางวัลที่1ต่างหมวดนะครับอันนี้มี99รางวัลครับรางวัลละ 10,000 บาทนะครับรางวัลที่2หมุน3ครั้ง นะครับมี300รางวัลนะรางวัลละ 5,000 บาทนะครับรางวัลที่3หมุน10ครั้งนะครับอันนี้มี 1,000 รางวัลเลยฮะรางวัลละ 2,500 บาทรางวัลที่4หมุน20ครั้งครับมี 2,000 รางวัลครับรางวัลละ 1,000 บาทนะครับแล้วก็รางวัลที่5หมุน100ครั้งอันนี้มี 10,000 รางวัลนะครับรางวัลละ500บาทนะครับแล้วก็รางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งอันนี้มี 100,000 รางวัลรางวัลละ50บาทนะครับแล้วก็รางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งมีอยู่ที่2ล้านรางวัลนะครับผมรางวัลละ20บาทอันนี้ก็เป็นตารางนะครับแจกแจงนะจำนวนรางวัลแล้วก็เงินรางวัลต่อครั้งนะครับผมที่มีกำหนดนะครับเพราะนั้นถ้ารวมนะครับมูลค่าของรางวัลต่องวดนะซึ่งก็รวมแล้ว 2,113,400 รางวัล รวมเป็นนะครับเงินทั้งหมดแต่รางวัลเนี่ยอยู่ที่ 66,990,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับในช่วงของเทศกาลวันแม่กับธนาคารธกส.มีในเรื่องของรายละเอียดนะฮะชุดมั่งมีทวีโชคนะครับฉลากที่ใครๆก็ฝากได้เริ่มต้นเพียงหน่วยละ100บาทแล้วก็ลุ้นรางวัล10ล้านบาทเมื่อครบกำหนดแล้วนะครับก็ยังรับดอกเบี้ย 0.25% ต่อปีด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันครับก็อย่าลืมลุ้นนะสำหรับท่านไหนที่ซื้อนะครับฉลากชุดมั่งมีทวีโชคให้คุณแม่แล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเลยนะครับผมก็มีหลายรางวัลเลยนะครับก็เลือกเอารางวัลไหนนะครับผมก็ลุ้นกันนะครับสำหรับงวดแรก16สิงหาคมนี้นะครับผมเอาละวันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาแบ่งปันเนาะใกล้ๆกับเทศกาลวันแม่แล้วท่านไหนนะครับที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมดูแลนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะครับผมบอกรักความรักจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นวันดีๆทุกวันเนาะไม่ใช่แค่เป็นวันแม่อย่างเดียวนะครับผมท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็อย่าลืมโทรทักทายส่งการ์ดนะครับผมนะความห่วงใยนะดีๆต่อคุณแม่นะครับก็อย่าลืมนะครับส่งกันไปหากันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับวันสำคัญของประเทศไทยแต่จริงๆนะครับผมนะอยู่ในหัวใจลูกทุกคนเนี่ยคือทุกวันเป็นวันดีๆสำหรับแม่ทุกคนแน่นอนนะครับผมเอาละวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ